Let him cook. Let him cook now. Let him cook. I said let him cook.
Let him cook คืออะไร
And what did I say, man? This guy can cook.
Let him cook เป็นคำแสลงที่ไม่ได้แปลว่าปล่อยให้เขาทำอาหาร แต่มันแปลว่า ปล่อยเขาได้เป็นตัวเอง ปล่อยให้เขาได้show off หรือเป็นการพูดในบริบทที่เราเจอใคร แล้วรู้สึกว่า ไอเนี่ย มีของ
นี่ไม่ธรรมดานะเว้ย เกตชัยโยก็หากันให้ฟักไปหมด
แล้วคำคำนี้มาจากไหน ทำไมต้อง let him cook ด้วย มีแหล่งอ้างอิงที่เชื่อกันครับว่า ก่อนจะมาเป็นคำว่า let him cook เนี่ย เคยเป็นคำว่า let that boy cook มาก่อน
Let that boy cook, knife, let that boy
และคาดว่ามีที่มาจาก Lil B แรปเปอร์จากย่าน Bay Area ที่เขาทำคลิปลง YouTube ในปี สองพันสิบ มีคลิปที่ชื่อว่า Lil B Based Cooking Let That Boy Cook ซึ่งเป็นเพลงของ Lil B เองครับ
Young base guy came straight for
เนื้อหาออกแนวสองแง่สองง่าม จริง ๆ แล้วชื่อเพลงของมันคือ Suck My Hole ที่แปลว่าดูดไส้กรอกของฉันหน่อยน้อง อ่ะ เออ ดูดไส้กรอกของฉันหน่อยน้อง นอกจากคลิปนี้แล้วเนี่ยครับ Lil B ยังทำอีกคลิปที่ดูเหมือนจะไม่มีสาระอะไร แต่มันก็เป็นการขยายความของคำว่า cooking ออกแนวปั่นๆ ที่เขาต่างก็เรียกคนที่ทำได้ดีทำได้เจ๋งเนี่ยว่าเป็นเชฟ ที่พร้อมจะ cook บางสิ่งบางอย่างอยู่ตลอดเวลา ผมก็แนะนำให้ลองไปดูกันเองแล้วกันนะครับว่าเขานิยามคำว่า cook ไว้ได้ปั่นแค่ไหน
Guide to learn how to cook right here.
และจากคลิปนี้เองครับ มียอดเข้าชมถล่มทลายทำให้กระแสคำว่า cooking เนี่ยมันแรงขึ้นมา สังคมเริ่ม get คำว่า cooking ว่ามันคืออะไร ที่มันมีความหมายว่าใครสักคนทำได้ดี แปลว่าคนคนนั้นเนี่ยกำลัง cooking อยู่ อย่างเช่นกอร์ดอนแรมซี่
Charita, let him cook.
I'm gonna let him. I'm gonna let him.
Yep.
อย่างเช่นเชฟเอียน
จะจะทำให้ดีที่สุดครับ
He's cooking เขาทั้งทำอาหารและยังทำได้ดีด้วย และหลังจากคลิปนั้นครับคำว่า cooking ก็เป็นที่นิยมมากขึ้น โดยเราจะเห็นในสังคมนักกีฬาครับ ที่เวลาเขาชนะ หรือทำคะแนนได้เนี่ย เขาจะทำท่าบางอย่าง อย่างเช่นเจมส์ฮาร์เดนในกีฬาบาสเกตบอล ที่เขาทำท่าเหมือนการคนหม้อว่าเขากำลัง cooking หรือทำอาหารอยู่ หรือในกีฬาฟุตบอลก็มีครับ ที่มีการคนหม้อเหมือนกัน ลามไปยันเกมฟีฟ่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เห็นใครต่อใครทำท่าคนหม้อและกำลัง cooking อยู่ทั้งนั้น ปัจจุบันกระแส Let Him Cook ถูกทำให้ไวรัลด้วยเสียงนี้
Let him cook. Let him cook now. Let him cook. I said let him cook.
ผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอย่าง TikTok หรือ Instagram ที่มักจะใช้แผ่นเสียงนี้เป็นการ show off อะไรสักอย่าง โชว์ความสามารถพิเศษบางอย่างของครีเอเตอร์คนนั้น จากเสียงนี้เองเนี่ยผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่ามันมีที่มาจากไหน ซึ่งค้นคว้าไปค้นคว้ามาเนี่ยก็ยังหาไม่เจอคลิป original สักที แต่มีคนบางส่วนครับบอกว่ามันมาจากซีรีส์อย่าง Breaking Bad แล้วก็เป็นเสียงของ Jesse Pinkman
You, uh, you want to cook crystal meth?
ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ confirm นะครับ ถ้าใครรู้ที่มาที่แท้จริงเนี่ยลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้
Goddamn right.
นอกจากคำว่า let him cook ที่มีความไวรัลความโด่งดังขึ้นมาแล้ว ก็มีสแลงอื่นที่มีคำว่า cook ตามมาครับ อย่างเช่น what was he cooking ที่แปลว่า เอ้ย เขาคิดอะไรอยู่ หรืออีกสแลงหนึ่งอย่าง he got cooked ที่แปลว่าเขาแย่แล้ว เขาโดนแน่อะไรแบบนั้น ซึ่งถ้าเราเปลี่ยนบริบทครับ จากคนที่กำลัง cook กลายเป็นคนที่โดน cook ความหมายมันจะเปลี่ยนไปในทางลบทันทีครับ อย่างเช่น you just got cooked last night ที่แปลว่าเมื่อคืนเนี่ยแกโดนเล่นแล้วอ่ะพวก ซึ่งมันก็ไม่ได้สื่อความหมายอะไรที่มันชัดเจนว่าโดนอะไรมานะครับ แต่สื่อไปในทางลบแน่นอน วันนี้เราก็จบกันที่คำว่า let him cook แต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้มีคำศัพท์อะไรเข้าเขาจะมาแชร์กันใหม่ หวังว่าจะพบสาระบ้าง ไม่พบสาระบ้างในคลิปนี้ See you again ครับผม